Z1000นะครับ ABS โฉมเอเลี่ยนมีให้เลือก2คันมีดำแล้วก็เขียวเทาเอาราคาแบบว่าเล้าๆแบบแล้วอะซื้อกันสดมีส่วนลดคันละ 10,000 เอาสีดำคันแรกก่อนเลยแล้วกัน
ราคาดีมากนะคะ ราคาเปิดได้เพียง 229,000 บาท คันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่เพียง 16,000 โลเท่านั้นนะ ของแต่งจัดเต็มจัดสภาพมาให้หล่อๆ พร้อมใช้งานนะ คันนี้มีการ์ดหม้อน้ำแต่งนะ ลูกค้ามีชิลแต่งกระจกไฟแฮนด์ทรง CRG crash bar แต่งนะคะท่อคู่โยชิมุระท้ายแต่งนะคะยางหน้าหลังดอกเต็มหล่อมากๆนะคันนี้ถัดมาเป็นคันที่2นะสีเขียวเทา คันนี้ก็ราคาดีมากๆนะคะเสี่ยบิ๊กเปิดราคาให้เท่าไหร่คะ
เปิดเท่าไหร่อะ
249,000 บาทเท่านั้นลูกค้าเงินสดลดได้อีก
เงินสดเหลือเท่าไหร่
10,000นะ เหลือ 239 นะ คันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่เพียง 7,000 โลเท่านั้นลูกค้า 249,000 บาทนะ คันนี้ของแต่งจัดเต็มนะ มีการ์ดหม้อน้ำแต่งนะคะ ปั๊มบนแบมโบ้นะปลอกแฮนด์โดมิโน กระจกไฟแฮนด์ทรง CRG นะคะ ท่อแต่ง SC ลั่นๆเลยท้ายแต่งนะ หล่อมากนะ ใครชอบสีไหนคันไหนก็มาจับจองกันนะคะ เสี่ยบิ๊กจัดมาให้จุกๆเลยนะคะตอน
ราคาดาวบอกหรือยัง
ราคาดาวทั้ง2คันนะอยู่ 30,000 กว่าบาทนะคะ33,000 31,000นะใครชอบคันไหนก็มาจับจองเลยนะคะ ตอนนี้เสี่ยบิ๊กจัดโปรโมชั่นให้นะ ค่าจัดไฟแนนซ์ 15,000 บาทฟรีค่ะฟรีโอนฟรีพรบฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าจัดการเอกสารและที่สำคัญนะคะเสี่ยบิ๊กจัดส่งให้ฟรีทั่วไทยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ